สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมนะครับ Ben PTN นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดู ว่าสภาพตอนนี้นะครับ ตั้งแต่ที่ผมได้ลงคลิปก่อนไปนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมได้ทำการ รื้อชิ้นส่วน ที่ผมคิดว่าจะไม่เอานะครับผมรื้อออกให้หมดนะครับณตอนนี้นะครับ แล้วก็ให้มันเหลือเฉพาะโครงแล้วก็เครื่องนะครับผม เดี๋ยวผมจะต้องเอาไปล้าง ชุดพวกโครง ให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็สภาพอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ ก็ อาจจะมีสนิมบ้างนิดนึงนะครับหรือไม่ก็ นี่ครับรอยคราบตามเครื่องนะครับผมอันนี้ผมก็จะต้องทำการล้างให้หมดนะครับ ส่วนชิ้นส่วนที่อันไหนที่มันมีประโยชน์สำหรับคนอื่นผมก็เดี๋ยวจะประกาศขายไปนะครับแต่ว่า ผมก็ ชิ้นส่วนพวกนี้ผมก็จะซื้อใหม่นะครับแต่ไม่ใช่เป็นของเดิมนะครับก็จะเป็นของแต่งทั้งหมดนะครับผม นี่นะครับที่แกะมาทั้งหมด ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าดูจากสภาพที่แกะมาก็จะเห็นสนิมเยอะขึ้นนะครับผม ข้างหน้านะครับ ส่วนสายไฟนี้นะครับผมคิดว่าผมน่าจะเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะครับผม ดูแล้วมันน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะเสื่อมสภาพ มันมันกรอบหมดแล้วนะครับไอ้พวกสายไฟพวกนี้นะครับก็กะว่า จะเปลี่ยน สัก ชุดหนึ่งนะครับผมก็คือว่า เดินให้เรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากเดินให้เรียบร้อยแล้วก็ผมก็ทยอยใส่ชิ้นส่วนเข้าไป ทีละอย่างทีละอย่างตอนนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆรอยคราบนะครับเยอะมากเลยเดี๋ยวผมจะต้องใช้เครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องที่ผมซื้อมานะครับผมอัดฉีดนะครับผมฉีดให้เรียบร้อยเลย พอฉีดเสร็จก็นั่นเลยครับก็จะรื้อสายไฟนี้ออกแล้วก็ ซื้อสายไฟชุดใหม่มาใส่ เดี๋ยวตอนผมซื้อสายไฟชุดใหม่มาใส่นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายคลิป ลง YouTube ให้ดูนะครับว่า เวลาเดินสายนะครับเดินยังไงนะครับให้มันง่ายแล้วก็ไม่หลงนะครับว่าเออเราทำยังไง นี่ครับดูเห็นไหมครับรอยคราบ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องทำการล้างให้หมดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่ได้ถอดล้อทีนะครับผมต้องเข็น ไปล้างก่อนนะครับก็เลยไม่อยากถอดพวกสวิงอาร์มเลยก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ นี่ครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆกรองนะครับผม ชุดสี สภาพต่างๆอันนี้ก็น่าจะไม่เอาแล้วนะครับก็คือน่าจะต้องเปลี่ยนสีใหม่หมดเลย หม้อน้ำอะไรก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมนะฮะนี่ก็ไม่เอาแล้วนะครับ ก็ มาอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับว่า รถสภาพเป็นยังไงนะครับผม ยังไงก็ ฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับว่ารถคันนี้นะครับ ตอนสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม ถ้าผมมีอะไรมาเปลี่ยน ใหม่ในแต่ละวันนะครับผมก็จะทำการถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูแบบนี้ตลอดนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการรื้อนะครับ คือทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้ ถอดออกมาแบบเหลือแต่โครงแล้วนะครับผม อ่า แยกมาหมดแล้วนะครับอ่านี่นะครับ อ่าอันไหนที่ใช้งานได้ก็จะแยกไว้ส่วนเครื่องนี้ก็ เดี๋ยวจะทำการขัดนะครับตอนนี้ก็ยังก่อนนะครับเอามาตั้งกองไว้ก่อนนะครับผม จะได้รู้นะครับว่าชิ้นส่วนไหนนะครับ ที่เรายังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับหรืออันไหนที่ใช้งานไม่ได้แล้วผมก็จะเปลี่ยนใหม่ทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็ รอล้างนะครับผม ส่วนชิ้นนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะต้องตอนแรกคิดไว้นะครับว่า จะเอาไปทำสีเองนะครับก็คือจะพ่นเองนะครับแต่พอดูไปดูมานะครับผมผมคิดว่า น่าจะไปให้เขาทำนะครับผมก็คือ ผม มีคนรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับก็คือเขาทำสีเกี่ยวกับ powder coat นะครับผมก็เลยคิดว่าเออส่งไปทำ powder coat เลยดีกว่าก็เลยตัดสินใจ ยกเลิกที่จะพ่นเองนะครับผม ตอนแรกก็กะจะพ่นเองอ่าทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าใช้ สีแล้วก็วิธีการขัด คิดไว้จะไปซื้อน้ำยาลอกสีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า พอมาเห็นสภาพเอ๊มันก็ไม่ไหวจริงๆนะครับเพื่อนๆก็เห็นไหมครับเนี่ย สภาพคือมันขึ้นสนิมหลายจุดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคส่งให้พี่เขาทำ powder coat ดีกว่า ส่วนราคาตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเท่าไหร่นะครับผม ก็ต้องรอดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่ อ่านี่พวกกล่องแบต หม้อน้ำนี่น่าจะไม่ใช่ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าผมต้อง ซื้อหม้อน้ำอ่ามีเนียมมานะครับผม อ่าส่วนเรือนไม้อะไรก็ปกตินะครับ ส่วนเครื่องนะครับเดี๋ยว ผมจะต้องทำการล้างนะครับผมล้างให้สะอาดเลยนะครับ ล้างกับน้ำมันโซล่านะครับ ต้องล้างให้สะอาดตอนนี้ก็ สกปรกมากนะครับอาจจะมืดหน่อยสกปรกมากนะครับ ก็จะใช้ตัวเครื่องเนี่ยครับ เครื่องผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ อยู่ที่เป็นกล่องนะครับ เครื่องฉีดน้ำนะครับ ผมก็พอ อ่าพอเราทำการล้างอ่า ด้วยน้ำแฟบหรือว่าโซดาแล้วก็ผมจะใช้ปืนนี้ครับ ผมฉีด อ่าฉีดให้ให้หมดเลยนะครับทำความสะอาดเลย ไม่ต้องมานั่ง น้ำฉีดแล้วครับ เอา ปืนแรงดันสูงนี่ฉีดเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวถ้าตอนที่ โครงนะครับผม พ่นสีเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ส่งไปทำ powder coat แล้วจะ สีมันจะดูดีหรือเนียนขนาดไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ อันนี้ผมไม่ไหวจริงๆนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆดูได้เลย คือสนิมมัน มันเยอะมากนะครับ เพราะว่ารถนี้มันเป็นรถ รถจอดด้วยนะครับ เพราะว่า ลูกค้าก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ส่วนสแตนนี้ก็เอาไม่ออกนะครับ มันติดแน่นเลยนะครับ สแตนคู่นะครับ ก็จะให้พี่เขาไป เผา แล้วก็ตัดมันออกเลยนะครับ ผมก็ค่อยเปลี่ยนใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ แย่มากนะครับ สภาพ ลูกปืนคออะไรต่างๆ นานาก็จะระบีคือ เสื่อมหมดแล้วนะครับ ก็ไหนๆก็ทำแล้วก็ทำให้มันดีไปเลยนะครับ เพราะว่าโครงนี้มันก็ ไม่ใช่ว่าจะรื้อกันแบบง่ายๆนะครับ ผมก็ ไหนๆทำแล้วก็เอาเอาให้ดีนับจากศูนย์เลยดีกว่า ก็จะได้แบบจบไปแบบทีเดียวเลย เครื่องก็สภาพ สกปรกเหลือเกินนะครับ เห็นแล้วแบบโอ้อดใจไม่ไหวต้องถอดมาล้างจริงๆ ฝาแคร้งนี่ก็เดี๋ยวเอาเป็นอย่างๆเดี๋ยวล้างให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะถอด ฝาแคร้งนี้อาจจะไปทำสีอีกทีนึงนะครับ ดูก่อนนะครับว่าราคามัน ซื้อกับทำสีมันต่างกันแค่ไหน ถ้าว่าไม่ต่างกันมากก็น่าน่าน่าจะซื้อส่วนคาบูนี่ก็ ไม่ใช้แน่นอนนะครับ คาบูเดิมก็ เอามาใส่ อืมป้องกันไว้ก่อนไม่ให้น้ำเอ้ย ไม่ให้อะไรมันเข้าไปก่อนนะครับ ก็ ใส่ไว้ไม่ต้องไม่ต้องถอดก่อน อ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการถอด รถ โซนิค ตอนนี้เหลือแต่โครงนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ก็ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ